สวัสดีค่ะ วันนี้มีนำเสนอต้นลิ้นจี่ นพ.1 ค่ะ ต้นนี้ต้นละ 3,500 พี่น้อง พร้อมออกดอกแล้วค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อจ้า หนาวนี่ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง การันตีจากเกษตรหมูพอเพียงเด้อค่ะเด้อ ต้นนี้ 3,500 ค่ะ เด้อ ต้นงามงามพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ ต้นลิ้นจี่ นพ.1 ปลูกในภาคอีสานเฮาได้ผลจ้าพี่น้อง ต้นนี้ก็ทรงงามๆ จ้า ปลูกไว้หน้าบ้านก็งามเด้อค่ะเด้อ สนใจก็ทักมา ต้นนี้ก็ต้นละ 3,500 พี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อจ้า ลิ้นจี่ นพ.1 ตอนมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้น อยู่สวนเกษตรหมูพอเพียง การันตีว่าออกดอกแน่นอนค่ะ ลิ้นจี่ นพ.1 จ้า สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ พร้อมปลูกเลยจ้า พร้อมออกดอกปีใหม่นี่ค่ะ สนใจให้โทรมา 0810299938 ค่ะ พี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นงามๆ จ้า